ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับ FC สุขุมทุกคนนะครับและเขาผู้ที่เขามาชมเขามาเบิ่งครับเมื่อนี้นะครับเดี๋ยวสิพาพ่อฝ้ายไปหาฟืนนะครับ ไปหาฟืนมาไว้ไล่ยุงย่ำกลางคืน เพราะว่าช่วงนี้ยุงหลายครับ ยุงเยอะมากครับ
ยุงเยอะครับ
ไม่ค่อยได้ช้างไม่ค่อยได้หลับเลยกลางคืนก็เลยต้องหา ไม้มาก่อ ไล่ยุงนะครับก่อไฟไล่ยุง นะ เดี๋ยวจะพาพ่อพลายไปเอามานะครับ เมื่อวานก็ไปเอามาแล้วต้นบักใหญ่ ต้นหนึ่งวันนี้จะไปเอาอีกนะครับ ตามไปดูนะครับว่าพ่อพลายจะมีความสามารถหรือเปล่า หรือว่าจะมีความสามารถเฉพาะดันรถ ไอ้เหี้ย โอ้โห ทำไมเป็นสีแดงอย่างนี้ฮะ ไม่ติดตูดกันหมดบ่นี่ เดี๋ยวจะพาพ่อพลายไปเอาครับ
เอาอยู่ไหนตา
<coughs> ในสวน
สวนไหน
สวนยา
มาแล้วครับ
นั่นเดียว
ตาจะเดินเร็วไรวะ
<coughs> จะเอาไม้มา สมไฟนะครับ ว่าพ่อพลายจะมีความสามารถหรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยว
ไปก่อนเลย
ห่วยห่วย เก็บดึง เก็บดึงเปิดเดี๋ยวนะดึงมา ดึงมาลูกดึงมา ดึงมา
โอ้ โอ้ โอ้แข็งแรงมากครับ
ไม้จิ้มฟัน
แค่นี้ไม้จิ้มฟัน
ปะ ลูกปะ
โอเค
โอ้โห
รวดเร็วทันใจครับ
ความสามารถยังพอมีอยู่นะครับ
สำหรับคุณตาก็อายุเยอะแล้วครับ
เยอะที่ไหน
อายุเยอะก็ต้องให้พ่อเสกช่วยครับ
ทางนั้นเหรอ
โอ้ ต้นใหญ่ขนาดนี้มาดูครับว่าจะ เอาได้ไหมครับไม่ได้เป็นการทรมานช้างนะครับผม นี่ครับเพราะว่าช้างเขา ฝึกมาแบบนี้นะครับ เคยฝึกมาแล้วครับ นี่ผม ช้างก็อยากช่วยคนคนก็อยากช่วยช้างครับแต่คนทำให้ช้างไม่ได้ครับเพราะว่า
ถอย
ต้นไม้ใหญ่เกินครับผม เราก็เลยต้อง ใช้ช้างช่วยนะครับแต่เราไม่ได้เป็นการทรมานนะครับ
โอ้โห นะครับต้องเอาไป ไล่ยุงนะครับนี่
ก็แรงช้างนะครับผมแค่นี้ก็ถือว่าจิ๊บจ้อยครับ
ไปไล่
แรงช้างนะครับ
เอ๊ะ ฮอบฮอบเอ๊ะฮอบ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  ฮอบฮอบ
<laughs>
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทำไมลุงเลยโอ้
โอ้ตาตาตา
โห ยกกะละมัง
<laughs>
ยกกะละมังลุงเลยออกหน่อย เย้
ตาต้องลากแนวตั้ง โอ้โหโอ้
เอาแล้วต้นไม้ดิ
อันนี้
มานี่ดึงมานี่ก่อนดึงมานี่ก่อน
พ่อเสกไม่ได้ทำได้แค่
ต้นไม้ลุงเลน
เชือกเดียวนะครับผม
เอา
พลายทองเงินก็ทำได้นะครับ โอ้โห ดูไม้ครับความยาวประมาณ10 เมตร
หอบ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 ดึงไว้ หอบลุก
หอบลูกหอบหอบพ่อเสกหอบ
โอ้
มา
คราวนี้สบายมากครับ
โอ้สบายมากครับคุณตา
มาออกมาเด้อ
อายุเยอะแล้วครับก็ต้องใช้พ่อเสกช่วยนะครับผม
ด้าออกมาด้าแพนด้าออกมา
โอ้มาแล้วครับมาแล้วครับ
ออกเด้อลบเด้อ ออกเด้อสาเอ้ยลบเด้อสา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 
โอ้
สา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 
สาไม่มีที่อยู่แล้ว
หันลูกหันหันดูดู
โอ้ โอ้
ดู ปังปังเอ้ย
โอเค
แรงไปไหมเนี่ย
จิบใจมากแค่นี้ พ่อเสกบอกว่ามีอีกไหม
จิบจิบ จิบจิบ
โอ้โหความสามารถเยอะมากเลยครับผม
พ่อเสกนี่จะเป็นความสามารถเยอะมากครับ
เพราะว่า
เป่าแคนก็ได้นะครับ
ตอนกลางคืนยุงเยอะครับ
ตอนกลางคืนยุงเยอะแต่ว่าไม้นี่มันใหญ่มากครับคุณตามาไม่ได้ครับ
อันนี้มาเมื่อวาน อันนี้ก็ไปเอามาอีกนะครับนี่
เอาไปพรรษาไปกับพ่อเสกเร็ว
อันนี้ก็เป็นของเมื่อวานนะครับผม อันนี้ผมก็ก่อให้ยามคืนนะครับ
แล้วเอาแค่นี้เอาแค่นี้ครับ
โอเคทำดีให้รางวัลก็ต้องกินหญ้าไปครับผมวันนี้
เตรียมอาหารไว้ให้ครับ
โอ้โห ทำเสร็จก็ให้กินอาหารครับ นี่นะครับผม ไม่ให้ช้างอดแน่นอนครับ
ช้าทำเป็นไหมช้า
ช้าทำเป็นไหมช้า โอ้สุวรรณสามให้กำลังใจด้วยครับผม
ช่วยพี่ฟิล์มเร็ว ช่วยพี่ฟิล์มช่วยพี่ฟิล์มยก
ทับคนแล้วทับคนแล้ว โอ้
ช่วยน้อง
จันบุญเลย
ลอง
โอ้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  โอ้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 
ยกไม้ไม่ไหว
ขาเลยขา
ยกไม้ไม่ไหวช่วยเร็ว
ขา
ช่วยยกช่วยยก
นี่ครับทำดีให้รางวัลครับ ยาก็ให้กินเพียบครับ
ยกไม้ไม่ไหวคนผอมด้วย
นี่ครับผม
ยกเร็วยกเร็ว เอาวางไว้ก่อนพี่วางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อน โอ้หนักหนักวางไว้ก่อนเร็ว เออวางไว้ก่อนแล้วมีงานเขายกต่อ
โอ้โหโอ้โห
โอ้ลากเอาลูกลากเอาลากเอาไม่ต้องยก ลากมาไว้ตรงนี้ ลากไม้มา ลากไม้มาช่วย พี่พ่อเสกหน่อยเอา ลากไม้มาโอ้น่ารักมากครับผม ครับ ทีมยกไปต้องลากเอาครับ
ก็นี่เลยครับผมแรงช้างนะครับ พญาช้างนะครับ
เพราะว่าค่ำคืนนี้ยุงเยอะมากครับ เยอะแบบสุดๆเลย เอาช้า
รองเท้ามันขาดแล้วนี่
ฮะ รองเท้าก็ขาดไอ้เยอะ เออ
เอายกมาเร็ว
เออ โอ้
ยกมายกมา
โอ้ อะไร
โอ้ยสุพรรษาไม่ช่วยพี่ฟิล์มเลยนี่
อะไรทำไมไม่ช่วยดึงพี่ฟิล์มมาช่วยดึงพี่ฟิล์มมาวะ
สุพรรษาไม่ช่วยดึงเลยพี่พรรษานี่
ช่วยวะช่วยมาวะ ช่วยจับตรงนี้นี่จับมาเลยจับเลยเจ็บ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  เจ็บ
เออดึงมา
มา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 เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย นี่
โอ้คุณตาจะฝึกวิชาให้ครับ
ตรงนี้มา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  มาขาเอาขาเอา
<laughs> คุณตาจะฝึกวิชาให้
มันเก่งกว่าคนอีก ไม่ยอมจับเลยมาที่ตาไปเองโอ้
ช้างนี่ถ้าฝึกจริงๆนี่เก่งกว่าคนนะครับ
หลังหักแล้ว
ถ้าจะฝึกนะครับเพราะว่าช้างก็ทำได้ทุกอย่าง
ให้ช้างขอไฟให้ช้างนะครับ
ช้างเขาเป็นเก่งมากนะครับ
โอ้รองเท้าขาดเลยพี่ฟิล์มรองเท้าขาดเลย
กลางวันยังไม่ได้ก่อครับเอาไว้ก่อตอนกลางคืนให้ผู้จิเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการครับผู้จัดการแห่ง สวนพ่อเสกครับ
มรดก โยนไปตรงกลางเลย
ตาทำไมไม่ตัดไม้หน่อย
ไม่ต้องตัดหรอกเดี๋ยวก็ไม่แล้วก็ขยับเข้าเอา ตัดทำไม
<laughs> ดูตูดครับ
ไม้จนหกล้มเลย
<laughs> ตูดแดง
โอ้ รถตอนนี้รถเสียอยู่นะครับเลยไม่ได้ดินหน้าดินสวยๆมาโปะ ถ้ารถไม่เสียตอนนี้คงหาหน้าดินมาโปะ อย่าให้มันแข็งกันเดินไม่ได้เลยครับ โอ้ มีแต่ก้อนพอรอแคแลครับ
นี่ครับ ของกินพ่อเสกครับผม เพียบเลยครับ กินทั้งคืนไม่หมดนะครับนี่ ฮิโร่
อันนี้ปกไว้จะให้ลุกแรงจนเกินไปนะครับ
ยิ่งแต่ลุกแรงฮะเนาะ
ไม่ตอนนี้มันเป็นหญ้าเปียกๆอยู่มันไม่ค่อยไหม้แรงแล้ว
โอ้ดูครับพี่ฟิล์ม คนก็ยิ่งผอมอยู่ครับไปยกไม้อีกครับ
ไม่ต้องโยนนี่เราให้เขาหมดคนค่อยโยนหลัง ไปโยนมาเยอะๆแล้วเหยียบกองเหยียบกองไม่ค่อยกิน
แพนด้ายกได้ไหม
จ๋าเอ้ยจ๋า อันนี้ก็เอ้ยตะขออยู่ไหนเมื่อกี้
โอ้ยตาไปวางไว้อยู่
ไปไว้แล้วบอก
วางแล้ว
อยู่ไหน
ไม่เมื่อกี้อยู่ในหูยังเห็นตาออกแล้วไหน
ตาไปไว้ไหนน่ะ
ไม่รู้กับตามึงไหนแต่เห็นตาออกแล้ว นั้นมัน ตา
มาปิดเลย เตรียมขันห้ามาเร็ว ดอกไม้มา
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ในช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ และก็ช่องฟูจิชาแนลด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ